เป็นก็ขึ้นมามึงเป็นหยัง
โอ้ยเป็นหมอแคนก็ว่าผมนี่ทำลายวัตถุโบราณนี่ละ
เอ้ยบอกปานเพิ่นบ่เป็นวัตถุเนาะหาทางมึงเอ้ย เนาะ เอาดีแต่เจ้าของ เอาละมือสิบนิ้วผู้ข้าขอน้อมนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ ที่มาเป็นประมุขประธานในงานของคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพในค่ำคืนมื้อนี้วันนี้ หลักกมือสิบนิ้วผู้ข้าขอกราบขอบคุณขอบคุณ เจ้าภาพศรัทธาผู้โทไปหอดไปถึงคุณแม่ทองแปน หลักกมือสิบนิ้วผู้ข้าขอไหว้พ่อกำนัน ไหว้พยาบาลไหว้พ่อผู้ซอยพ่อนายกพ่ออบตพ่อปพล ตลอดคู่ขั้นตำรวจทหารผู้เสผู้สาว ผู้บ่าวผู้เพลวเด็กเด็กเด็กหน่อยแม่ค้าแม่ขายเบิดสุขสุคน โดยเฉพาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านห้วยไร่หรือว่าบ้านไก่สิติดกันบ้านน้อยบ้านใหญ่บ้านไก่บ้านไก่ต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างตำบล ที่มาซอยการซอยงานห่วมบุญห่วมท่านของคุณแม่เจ้าภาพคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่ทองแปนขอกราบสวัสดีไว้สะก่อน ไหว้เพิ่นว่าไหว้ไว้เพื่อหยัง ไหว้ไว้เพื่อมันผิดมันพลาดปากบ่รับก่อนนี่เพิ่นว่าเปิ้นออกหน้าเปิ้นออกหลังความลามกสกปรกสมสวยอยู่น้ำก่อลอง ปัญหามาหลุดปากออกไปบ่ถึกหูพ่อใหญ่ หูแม่ใหญ่หูแม่ป้านะบ่าวนะสาวพ่อตู่แม่ตนบันไดคุณแม่ทองแปนขอกราบประทานอภัยไว้อีกเทื่อหนึ่งสากอน ไหว้ไว้อีกอย่างหนึ่งไหว้ไว้เพื่อหยัง ไหว้ไว้เพื่อว่าครูบาอาจารย์ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อตู่แม่ตน นั่งอยู่ต่ำกว่าหมอลำหมอลำนี่อยู่สูงกว่าพ่อกว่าแม่อันนี้เป็นการแสดงอยู่บนเวทีอย่าให้ลูกให้หลานเป็นบาปเป็นกรรมย้อนเพราะตนแล้วผู้ขาจะขอกราบประทานอภัยไว้อีกเทื่อหนึ่งสากอน ไหว้ไว้เด้อ มันผิดมันผาดมันเปิ้นมองใดมองใดก็อภัยให้แน่ เอาละขันบ่ลำทองแปนย่างเก้าสาวขาเข้ามาบ้านห้วยไร่ของเขาจังสีก็เป็นเทือที่แรก ขันมาหอดเทือที่แรกจังสีกับบ่ยังมาตอนมาฝากเราพ่อใหญ่แม่ใหญ่มีตั้งแต่เสียงร้องเสียงลำ ขันเสียงร้องเสียงลำบางมือกับมวนบางมือกับบ่มวนบางมือกับแหบบางมือกับคู่ ให้คิดเบิ่งพ่อใหญ่สูกินเหล้าโทโหไรคอเราก็ยังแหบนับภาษาหยังข้อจีนข้อหนังบนข้อละข้างตีดังโมง โม ได้เก้าบ้าน10 บ้านนะนี่แม่นคอคน กลางคืนกับบริยูกลางวันกับบริยู มือนี่ผู้ขากแสดงอยู่บ้านค้อนสาย ตำบลโนนโหนนอำเภอวาริน กลางเว้นมือนี้ตอนแรงกับมาหาพี่น้องบ้านห้วยไร่ ลงจากนี้ผู้ขาก็จะไปทางบ้านน้องคู่ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ สลองพัดยศ ของหลวงพ่อ ปีนี้เพิ่นได้พัดยศหลายหลายผู้ขาก็พ่อมีงานนำอันท่านคณะ อันครูบาอาจารย์เพิ่นรับพัดยศ กับ ผู้ดวงรับดับขันสั่งไว้ หากินน้ำดวงวิญญาณ ตั้งไว้มึงอย่าเอาอีอื่นเด้อคันมึงเอาอีอื่นกูสิบ่ไปเกิดไปคานกันมึงเอาอีนี่ โอ้ยผู้ขาขอขอบคุณขอบคุณดวงวิญญาณทุกๆดวงสิสั่งไว้ นั่งอยู่นี่บ่ขึ้นสั่งไว้นะบ่
ไม่ได้กินยากว่า
เสียได้ร้องได้รับน้ำเด็กหน่อยนั่นแล้วสาดไว้ เอามายางเท่ากับเท่าเกี่ยวมากก็เกี่ยวมาก ขึ้นห้านได้บ่บูเด็กหน่อยมันว่า ผู้เฒ่าว่า ผู้สั่งไว้ผู้ลวงรับเฮ้ยกันบ่เอากันกูเบิดไปนี่ให้เอาอีนี่เด้อ ลูกกตัญญูรู้คุณคือเห็นคุณพ่อคุณแม่สั่งไว้ เพิ่น เฮ็ดตามพ่อเพิ่นสั่งเฮ็ดตามแม่เพิ่นสั่งถ้าผู้ใดบ่เฮ็ดตามสั่งวิญญาณเฮี้ยนอีดีใด ขนาดลูกไปบวชเป็นเณรยังเขาไปสิงได้ คักปานนั้นตัว พ่อแม่สั่งไว้ว่าเอาอีท้องแปดฟาดเอาอีอื่นเพิ่นก็มานั่งฟังอยู่นำเฮาคือกัน แต่ว่าเฮาหูบ่แก้วตาบ่ทิพย์คือเพิ่นเพิ่นนั่นหูแก้วตาทิพย์ เอารับแม่ใหญ่ท้องแปดรับอยู่นั่นเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็นั่งอยู่นำหมู่นี่ละ เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังดอก มื้อนี้คุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพตั้งกองบุญขึ้นมา เพื่อหยัง เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปหาไผนอกบ้านอยู่ทางใดบ้าน <laughs> อยู่ไปใส่ละบ้าน เอาใส่กาดก็ได้เด้อ ล่มเอาไปจ่อย ตั้งกองบุญขึ้นมากองบุญคือกองบวช ภาษาลาวเฮาเอิ่นว่ากองบวชไปซอยงานกองบวชเพิ่นก่อน ภาษาไทยว่า ไปซอยงานอุปสมบท มันมีสองภาษาตัว ไปซอยงาน เอากันยังว่าลาวกับไทย ภาษาเฮาเอิ่นว่าบุญกองบวช ภาษาไทยเอิ่นว่าอุปสมบท ตั้งกองบุญขึ้นมาแล้วสิอยู่มิดอยู่มีกับบอดีปรึกษาหรือกันกับพี่กับน้องลูกหลานเรียนนอนญาติโกโหติกาว่าอย่างนี้นั่นแนวงั้นแนวเสพถามผู้สาวผู้บ่าวสวยว่าอยากได้นางเรื่องจะเบิ่งดีพวกผู้เฒ่าพัดมาเบิ่งบ่ได้ดีๆมันสิหากไล่ตายาวหัวมันมาหูเก้าเขาดิกูจะได้เงินจ้างทั้งญาติประคัดโมบาปได้บุญบ่หูมีแต่ขารบกันส่วนว่านางเอกอันเนตั้งแต่เขากัดพระเอกมาประคองรัดกอดสมดมแก้มผู้สาวแนมทั้งไตเห็นเขากอดอยู่พวกผู้สาวผู้เบาสอยตาน้อยเสียงใสกัน พอท่านดนกับพากันไปขันแสดงแบบในหนัง 2-3 เดือนท้องบัดใครอพอมันมีคนน้อยเขาแสดงหนังเรื่องเอาเงินแสนเงินหมื่นตัวแสดงอยู่บ้านเอาคนน้อยออกแข่งกันเอาคนน้อยออกแข่งกัน เจ้าภาพสถาพร้อมลูกพร้อมหลานญาติโกโหติกาพร้อมลบตบมือ ว่าเอาหมอลำกรประยุกต์ หมอลำกรประยุกต์ฝ่ายความได้แก้ไผ ฝ่ายหงายได้แก้ไผ ฝ่ายความได้แก้ไอไสยนจิตธรรม มาจากจังหวัดยะโสอำเภอกุดซุมฝ่ายหงายได้แก่คุณแม่ท่องเปลี่ยนพันบุภาอยู่บ้านโพสงาตำบลท่าโพสีอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลนำกันนี่นะพี่น้อง กำหนดการทำบุญ และอุปสมบทนายวีรศักดิ์ สนสูงเนิน มันคือสื่อคนทุกคนโคราช นายวีรศักดิ์คูณวัน โอ๊ต นายณัฐวัฒน์นามหงสา แม็ก เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณพ่อ สำเนียง ศรีตะวันพ่อใหญ่พม แสวงหาตั้งกองบวชอยู่ที่บ้าน สาม <laughs> หมู่จ้า เจ้าภาพมันตัวน้อยเอาไว้ให้เจ้าอ่าน ปล่อยอ่านแต่ตัวมันใหญ่อุ่นตัวใหญ่ตัวเนาะ คุณแม่บรรทม ศรีตะวัน นายบุญถนอ นายบุญญา นายบุญญาลมบอกอะไรยัง นั่นปล่อยอ่านบอก บุญกรมซื่อๆบุญกรม นางคำฟอง บุตรสายบุตรสะใภ้ อ่านชื่อให้เพิ่นก่อน เพิ่นก็โอ้ยข่อยบ่เอาได้ เห็นว่าข่อยตาได้น้อยก็เห็นว่าข่อยเฒ่าซะนี่ก็เห็นยุงโย คันว่าข่อยบ่เห็นยุงก็หูดซีบออกเบิ่งตื้อ ศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ แม่นบ่ ด็อกเตอร์ทศ
โอ้ยพวกเขาตาดีคุณบอกสุฟัง
คอยกระตาดีอยู่ คอยนี่อ่านหนังสือบ่ออก คอยเห็นหนุ่มอยู่
เพิ่นว่าเฒ่ามากกับเบิ่งลูกของหลานอ่านออกเขาสิบอกดีกว่า
เป็นอันว่าข่อยนี่เฮียนจบป.1เอาไก่แรกออก ด็อกเตอร์ทศวรรษ อาจารย์อุไร ศรีตะวันบุตรชาย บุตรสะใภ้ นางสมรศรีตะวัน นายจตุรงค์แจ่มสุวรรณ บุตรสาวบุตรสะใภ้ พร้อมด้วยบุตรหลานเรียนหล่อนญาติโกโหติกาเบิดสุขุสุคน ทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปหาผู้ล่วงลับดับขันบุญคือบุญของบวช บวชลูกเพิ่นหรือบวชหลานเพิ่นหรือบวชลูกเจ้าของ บวชเหลนบวชหลอนบวชมันมีหลายบวช บวชรับเป็นแนวใดบวชรองเป็นแนวใดบวชของประเพณีเป็นแนวใดบวชหนีสงสาร บวชผ่านเขาสุขบวชสนุกเพื่อนบวชเพื่อนศาสนา แต่ว่าตัวนี้มอบหน้าที่ให้ไอ้ไสยนเพราะว่าไอ้ไสยนเราเป็นผู้ชายเราได้บวชได้เฮียนได้เขียนได้อ่านได้ผ่านกอกาได้เป็นมหาบาลีสักขยกปฏิโมกข์เจ้าเคยเปียเหียเจ้าก็เคยวานคอยเป็นเมียยิง โอ้ เจ้าเป็นผู้ชายเคยบวชเคยเฮียนเคยผ่านมาหมมหา เจ้าก็ได้เป็นคนได้เป็นแต่มเหสี บานีท้องแปนสิปารบเจ้าภาพสะก่อนเจ้าภาพนี่คือหยังเจ้าภาพคือเจ้าของการเจ้าของงานศรัทธาคือความเสือเสือว่าทำบุญได้บุญเสือว่าทำบาปได้บาปเสือว่านรกมีสวรรค์มีจึงเกิดเป็นศรัทธาได้เอาจิตใจลงตั้งตึกตองว่าประเสริฐศรัทธาเกิดขึ้นได้บุญนั้นก็เกิดนำ เดินก่อนปารบเจ้าภาพสะก่อนไอ้แดงต่อยจังค่อยมาผากหัวคอต่อไป ฟังรับใส่แขนซะก่อน ผู้อยากฟ้อนก็ใจเย็นๆฟ้อนใส่แขนก็ได้ บัดให้เบ้าบาปเบ้าบุญเบ้าคุณเบ้าโทษสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่บ่เป็นประโยชน์ในผลกองบุญให้เจ้าภาพศรัทธาเขาฟังซะก่อนผู้อยากม่วนก็จังค่อยม่วนผู้อยากฟ้อนก็จังค่อยฟ้อน แม่นว่าคุณนายกันไฟล่ำขึ้นไฟ ล่ำขึ้นกับว่าเด้อเจ้าคุณพอจัดท่าบ่เห็นพันลันหน้าตูนไปใส่เหตุเนอะคุณพอยืนอยู่บนสติประกาศมุมบูสถากว่างพันรู้ย่องต้องให้เพิ่นเบาไปแนวเว้าไปแน่พัดแต่ละเรื่องใหม่มาถมมันบ่สมว่าเป็นหมอลำซาสมแต่ให้นั่งว่าหมอลำหน้าชิมริมนิ่งเอ้ยนิ่นเธอยามาเฮาสถาหัวเตานี่บ่ตกลงใจเด้อคุณพ่อเลยบ่กล่าวป่าใจนี่ให้มันตายอย่าที่ท้องแฟนตาเสียบยังสิซองความเงาศรัทธาเจ้าไปทำบุญท่านทอดศรัทธาเจ้าไปทำบุญท่านทอดหอดผู้ใดเที่ยงแท้บ่ไปให้ผิดเปลี่ยนไปได้แล้วได้ไปใส่ศาสตร์เป็นผีให้อยู่ในอเวจีฝากธรณีไว้ทรงผลบุญเด้อราไม่รับไปให้ผู้เล่าตายภัยเพนั่นลือพอสวนไม่ไฟมอบให้พระองค์ได้ลูกลือ ทุกมือได้ยินแต่เสียงผีทุกมือได้ยินแต่เสียงผีแต่บอดีไปใส่คำไม่อิดผากยังบ่ไปลูกหน้าตายข้าพื้นแผ่นนั้นหรือพอพุทธเจ้าเว้าเมียนเว้าแม่นให้ทำบุญทรงให้พระสงฆ์ได้รับทานพิมพิสารเดินไปในจังผ่านเติงหมู่พลเมืองสารามาขี้พร้อมเพียงเก่งบุญแนวนี้จำพวกผีได้รับพลเต็มที่กระทรณีฝากต่อฝากยังไปให้กรรมพอแพ้ผักแม่นาฝากภาษากรมูแมงวันผู้ตายไปคือฝันที่ฝุ่นไฟยังหอนนี่ของตอนกินจ่าเขาว่ามากับกาน่ะเหลวหินเหลวบ่เรือท่านสิ้นเนื้อปีจีปลาเผา ปลาเผาสมบัติสัตว์เท้าเสือใจบางครั้งสัตว์ท่าตั้งทำบุญผลลึกจักสิจืดบ่เกิดตองเฮโนตาหน้าจะตามป่าหมู่ตัวหมู่เว้ายอก็เลยตื่นทำบุญหมู่เว้ายอก็เลยตื่นทำบุญอ่างประตูมีทุนมากูยืมไปใส่ชิดที่ได้เอกชนคนหนึ่งก็เมื่อที่เอิกตึงตึงตามเรื่องมังมีท่านข้างนี้ก็บริเกียวนำไปสิเสียลายปันใดตามกองบุญตั้งอ้างว่าตัวมั่งข้างฝากข้างไว้หลายหมื่นเอาให้มวนคือคืนคนแน่นแล่นรวมผู้มารวมเรียงทรงเต็มมักเขาเป็นคนรวยกะก็เพาะนำตามเจ้าฟังเด้อเจ้ากษัตริย์ท่าสันว่าฟังเด้อเจ้ากษัตริย์ท่าสันว่ากับพระราตัวเรื่องตามได้เสือถือคนเฮานี่เสือว่าจำใจเส้นจังหวัดไกลไกลแจกซองตามบ้านสัตว์ท่าท่านทำบุญเป่าเป่าท่านแล้วก็เบ้านำคนจมหานี่หลับป้าเพื่อนว่าเสียมศรัทธาเจตนาทั้งสามบ่เอามาใส่ปุบไปเจตนาได้ใจใส่เนียวแน่ท่านบ่ท่านก็เร็วแต่เลยบ่อยากถอดน้ำตามมือบ่กินดินเพิ่นว่าท่านแจ่มเด่นท่านไปมวนหมู่จนอยากคู่เพิ่นให้ไรข้างสั่งสอนจำเบาถอนที่ปะไตสามอย่างหลักธรรมะเก้าอ่างจำไว้ยาหลงหนึ่งโลกาธิปไตยแปลว่าทำบุญอวดลูกสองอัตถธิปไตยแปลว่าทำบุญเป็นใหญ่สามธรรมธิปไตยเอาทับประจำใจนั่นอยู่ทุกขณะบริจาคจาคาแล้วแต่เกิดแต่มีมันจังได้อีดีได้จริงได้แท้ก็เชิญรับแก่ก่อนเสาทองเป็นเส้นรับแก่ก่อนเสาทองเป็นเตยาเบาเป็นเด้อหมอลำหำเหี่ยว อับเมียก็เรื่องอื่นบอกย่อยลำเรื่องศรัทธาทาหากข้าก่อนลำจำพี่ตัวของพี่กลับไปผูกข้อตายศรัทธาหลายแต่บ่มีผู้หูที่นั่งอยู่เจ้าภาพศรัทธาไก่ว้าเบื้องหน้าไก่มันให้เทียงศรัทธายังกับพระลาบอดขึ้นคอยเก็บคอยเล่มทำบุญเอาไว้ส่วนใครแก่ไปก่อนมีไงว่าข้าก่อนแล้วไปโอกินน้องจังสมโอกินน้องจังสม อันนี้ปารบเจ้าภาพ เจ้าภาพผู้ตั้งกองบุญ เจ้าภาพคือเจ้าของการเจ้าของงานศรัทธาคือความเสือเสือว่าทำบุญได้บุญเสือว่าทำบาปได้บาปเสือว่านรกมีสวรรค์มีจึงเกิดเป็นศรัทธาได้เอาจิตใจให้ลงตั้งตึกตองว่าประเสริฐศรัทธาเกิดขึ้นได้บุญนั้นก็ยอมมี สาธุเด้อผู้มีใจแก่กล้าโอบอ้อมอารีมีศรัทธาจาคะมีจิตภาษาทะเรื่อมใจใจบุญมีเมตตากรุณทำท่านการสอบท่านในสุรบอบขององค์สัมมาองค์ปัจจรายีของของเขาบ่มีการสูญเปล่าหรอกคุณพ่อท่านไปขอแต่ใจใส่ต้องเป็นบุญอันเลิศบอกว่าได้ไปเกิดข้างในเมืองเมียนบ่มีความหวงแหนหรือขีดตานีปรารถนาเอาที่สุขอนันตัง ได้กินพระนั่งสุขยิ่งยิ่งยอดด้วยใจใส่สปอร์ตนี่บ่ห่วงอะไรว่าแต่ท่านลงไปหน่อยไหลกระสร้างท่านวัตถุต่างๆเข้านำทำป่าขอให้ปรารถนาเอาเด้อหมู่เจ้าที่ท่านเป็นเขาในใจคิดอ่านปัจจัยท่านเดือดีปัจจัยท่านเดือดีบุญสิอยู่ว่าซอยสู สาธุเด้อเทวดาผู้ดิ่งสองยันทิพย์เป็นสักขีพยานว่าได้ทานลงไปแล้วให้แม่ธรณีแก้วเห็นดีเป็นสอบท่านประกอบแก่กาสัทธาเจ้าผู้แต่งท่านของที่ท่านทอดลงไปให้เลื่อมใจมงมงดังมณีโซ่แก้วไปอินเนียมแล้วผลท่านอย่าได้จำเขียนจะเป็นทองคำจาหรือลงสิไว้บ่มีให้เสื่อมสูญเพิ่นว่าศาสนาพุนคักแน่เสียนผลสิได้ดนมาถึงแน่นอนตอนท้ายสิท่านหลายหรือหน่อยแนวใดเหลวแต่ฟุ้งมุกไว้เดียวให้แพ้ผ่ากาแพงเงินบาทแบงอูแองทองคำท่านของเขาของดำเครื่องกินหรือเคี้ยวท่านข้าวเหนียวหรือเจ้าเน่ายมสมเบอร์สาธุเด้อหมู่เจ้าผลท่านนั้นอย่าได้เสียเงินบาทเบียที่ท่านทอดลงไปเป็นสลึงหรือไพ่ไหลมาตามก้นผลท่านเจ้าสินำมาถึงที่เส้นทานบารมีท่านกระนอมือนี่บุญจะได้ดังหวังทานังเมปริสุทังนิพพานังปรมังสุขังฟังสิแปรฟังเบาเด้อพอถ้านังนั่นแก่โตเรียกว่าผลท่านเมนั่นเป็นสถานของเงาผู้ให้ส่วนปริสุทังนั้นได้เป็นเครื่องจุบดีส่วนปราณตีเป็นหนทางข้างหน้าสุตนาท่านเขามัทุยปยาตให้แก่พุทธเจ้าก็ยังได้ส่วนพลาสุดธรรมะได้ท่านยอดโซฟาเท้ามกมนุปปรารถนาไปพบอยู่วิมานเมืองฟ้าสุจิตาทุนันท่าได้เป็นเงาเมียพระอินทร์คือเก่าสา ธุเด้อหมู่เจ้ากันทานแล้ว อย่าจมน้ำทานแล้ว อย่าจมน้ำเออ โอ้ย ศรัทธาเอ้ย เจ้าภาพศรัทธา ตั้งกองบุญมื้อนี้ ตั้งกองบุญตั้งกองทาน ก็อยากฮู้ว่าเจ้าของสิได้ผลาสำใด แล้วก็ผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วสิได้รับผลบุญบ่ กองบวชตั้งขึ้นมามื้อนี้สิฮอดพ่อฮอดแม่ผู้ล่วงลับบ่ จังเอาหมอลำก่อนมาปรารภให้ฟัง คุณพ่อเฮาผู้ล่วงลับชื่อหยังก็อ้าย คุณพ่อสำเนียงบ่ คุณพ่อสำเนียง คุณพ่อพรหม มื้อนี้ลูก